แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ด้วยศูนย์ศึกษาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยนครพนม มีโครงการจัดงานเสวนาวิชาการเรื่องตำนานนาคาคติศรัทธาความเชื่อพิธีกรรมและคำเล่าขานของคนท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยเรื่องตำนานพญานาคและกระบวนการฟื้นฟูอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวอีสานในจังหวัดนครพนมและในแขวงคำม่วนนะคะสปป.ลาวนะคะโดยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากศูนย์ศึกษาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงงบประมาณปี 2556 หมวดเงินอุดหนุนโครงการจัดตั้งศูนย์ศึกษาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงทั้งนี้การจัดงานเสวนาวิชาการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องภูมิปัญญา
ก็ไปรับย่าโนอยู่คุณแป๋ว รับที่อยู่ไหน
และโลกทัศน์ท้องถิ่นที่สัมพันธ์กับเรื่องตำนานพญานาคซึ่งได้รับการยอมรับและศรัทธาจากประชาชนในจังหวัดนครพนมและพื้นที่ในกลุ่ม
อยู่บ้านเมืองเก่า คุณเอาลากไปใส่ทั่วมาลาก จอดอยู่ใส่หัน แถวนี้เขาไม่ให้จอด เอามอเตอร์ไซค์มีคือจอดอยู่ใส่
ประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
จอดหาละ
มีวิทยากรเข้าร่วมงานเสวนาทั้งหมด 4 ท่าน
มอเตอร์ไซค์คงจะได้อยู่หรอกเนาะ
พร้อมทั้งปราชญ์ท้องถิ่นที่มีความรู้และประสบการณ์ที่เกี่ยวโยงกับเรื่องตำนานเล่าขานของเรื่องพญานาคทั้งจากมุมมองของพระพุทธศาสนาเถรวาทและจากฝ่ายฆราวาสการจัดงานเสวนาครั้งนี้เพื่อสนับสนุน โครงการวิจัยที่อยู่ภายใต้แผนงานวิจัยในการสร้างหน่วยข้อมูลด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครพนมและเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างเครือข่ายนักวิชาการและปราชญ์ท้องถิ่นรวมถึงการเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนผู้สนใจทั่วไปต่อการศึกษาเรื่องตำนานนาคาคติที่ได้รับการสืบทอดความเชื่อและวิถีปฏิบัติทางพิธีกรรมจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมๆกับการที่ตำนานดังกล่าวได้ถูกให้ความหมายท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนม การจัดงานเสวนาครั้งนี้ได้รับการสนับสนุน และอนุเคราะห์เรื่องสถานที่และเครื่องเสียงจากสำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม การจัดเสวนาครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายคือนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจทั่วไปโดยประมาณจำนวน 40 คนเข้าร่วมรับฟังการเสวนาและเพื่อในการบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ เลาหศิริวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมให้เกียรติกล่าวเปิดงานเสวนาวิชาการขอบพระคุณค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านวิทยากรทุกท่าน คณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาทางวิชาการ ในวันนี้นะครับมหาวิทยาลัยนครพนม จัดตั้งศูนย์ศึกษาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งความรู้ทางวิชาการด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โครงการเสวนาที่จัดขึ้นในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัย ที่อาจารย์ปุณณทรี เจียวิริยะบุญญา นำเสนอโครงการวิจัยและได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการจัดตั้งศูนย์ศึกษาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เรื่องตำนานพญานาค กระบวนการฟื้นฟูอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและกลุ่มชาติพันธุ์ ลาวอีสานในจังหวัดนครพนมและแขวงคำม่วน สปป.ลาว